ปลาสดๆปลาน้อยปลาซิวปลาสร้อยปลาขาว สวัสดีครับ ครับ สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้มาเบิ่งแม่แดงตึกสะดุ้งครับมื้อนี้ เดี๋ยวสิพาพี่น้องมาเบิ่ง อากาศร้อนๆตอนเที่ยงครับมื้อนี้
สะดุ้งกับฝนตกจะได้ขายดี ฝนไม่ตกก็ไม่ค่อยได้ขายขาย
เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยครับ
ได้น้ำ
ครับพี่น้องมาเบิ่งแม่แดงยกสะดุ้งน้ำกัน
แดงกับแดง
<laughs>
เงียบได้ไปกล้องก่อนเนาะ
ไหนบ่ตานี่ เงียบ ได้หลายแล้วบ่แม่น่ะ ยกเบิ่งดู เอ้โดดดีเลยปลาเค็งบ่
เออ
ไป นี่โอ้ได้อยู่เด้อพี่น้องเลย ครับ มื้อนี้มัน ปลามัน บ่ค่อยถืกคือเมื่อวานนี้เนาะ
อืม
ช่วงค่ำๆช่วงแลงๆ
อืมอืมอืม
มันไม่ถือจังว่าไม่ย่อๆนะตั้งนะ
ช่วงแลงๆเนาะ ถืกดี
แรง
ค่ำๆคือเมื่อวานนะ ค่ำๆนะถือพวกกับพวกเอาอยู่
ไม่มันโดดไม่ได้หรอกข้ามก็ได้
4 โมง 5 โมงว่านี่ถืกดีอยู่
อยู่ได้เมื่อเอายากระยุงเอามาแบดมา
<laughs> บัดคั่วหันแล้วเหรอ
โอ้ยกับอีหลามันนึง
บัดคั่วยังสิดึกกว่าเก่าเลย
เดี๋ยวให้เดี๋ยวห้อง
โอ้
มันป่ายังงดอยู่เฮ้ยมันสิเที่ยง
เมื่อวานนี่ก็ซ้ำนี่ไม่ได้ป่าเลย
เออ
ครับพี่น้องทางพุ่นมันก็ตึกสิลงคือกันครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง <laughs> เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งทางพุ่นนี่อีกสองคนครับ
มาได้ มาได้ลูกศิษย์
แม่จก <laughs> ไปเบิ่งปลาเจ้านะ
ไม่ได้แต่ก็มา
ไป
จะได้เพลอได้ปลาสองสามตัวนะ
อัน โอ้ย
จะได้ยอป่ามาสามตัวตาบาดแม่
พอกระบะฮอดวะ
แต่ก็มาฮอด
โอ้ นี่ครับเซียนสะดุ้ง
นี่ถ่ายเอาแต่ตอนนี้นะ
นายท่ายลูกศิษย์ป่าเยอะถ้าพูดไปไปได้เอา
เอา คือปีนละทั้งคนนะ
ถ่ายเอาตอนนี้นะ
ฮะ
มือ
ยอมแพ้แล้วบ่
ยอมแพ้มันละ
มาแรงมาไหม
มา
ไม่ได้นะมัน
เอา มือขึ้นนี่มองนี่บอนนี่ดีเด้เงียบเงียบอยู่
เออเมื่อคืนเนี่ยมันบอนดีอยู่เมื่อคืน
เอาหางมาตั้งนี่ นี่ครับ เตาซิบครับพอเตาซิบจำปาดง <laughs> เพิ่นได้เตรียมของแล้วมั้งเพิ่นเลยเศร้านี่ นะครับของเพิ่นของลอย เตรียมของ
จักน้อยจักน้อยก็มาหับละนะ
ไปแป๊บบ่
แป๊บก็มาหับ
เมื่อเลยป่าหลายๆ
สิไปไสต่อบัดนี้
เมื่อเลยได้หลายๆจังท่าจังม่วน
เฮ็ดงาน
ไปเพื่อนต่อ
<laughs> ว่าไปเฮ็ดงานนี่
อันนั้นท่าเขาไม่ยอมไม่ถือมันก็
เด้ป่าเพิ่นก็ได้อยู่ฮะพี่น้องเฮ้ยยกขึ้นมาเบิ่งดู
ในมกนึง
นั่น
อาจี้เข้าไป
โค่น ปลา ขาวน้อยปลาสอยครับ ปลาพอดีมก
ปลาพอดีมกแซ่บ กินไม่ต้องเก็บ
ผลงาน อันนี้มาแต่เช้าบ่
อันนี้เสาฮอเลย2 โมง 3เกือบ3 โมงละ
3 โมง ขึ้นละวันนี้
ในระมกหน่อยนึง
เมื่อคืนมันเลยไม่ได้แล้ว
พอได้อันกับเขาว
จากนั้นกลับก็มาหับแล้วนี่
ไปเก็บเห็ดคุณ
ไปเก็บทางใดเห็ด
โคก ไม่ได้ออดเลยนะเห็ดก็ได้
นะครับ ของ
ไม่ได้
ยกเบิ่งบานนี้ของเจ้า
มาที่สักสายไม่ถือ
จะดงเส้นเดียวบ่นะ
เส้นเดียวพอแล้วไม่ได้ปลามันเลยนะ ปลาไม่ถือ
โอ้ ได้แต่ใบไม้
ได้แต่ใบไม้
นั่น
คือเมื่อวานเนี่ยแม่จะมาถ่ายเอามาจังคัก โคก
ก็มานั่งนี่แล้วเมื่อคืนนี่ฮอดทุ่มหนึ่งคน ก็ได้ถ้วยหนึ่งหมดแล้ว
มันได้อายุสองค่ำนะเป็นปลาเป็นกุ้งเป็นปลานะครับดู
กุ้งตัวงามๆเด้กุ้ง
กุ้งก็งามงาม
ปลาข้าวไง
บ่มีฮอดปลา
โอ้ยนั่นนะ
สองตัว เออ
นั่นนะ
อ่านะปลา
ตัวปลา
ตัวปลาพอดีมก บ่แม่นปลาปิ้งปลามกกันเนี่ย
ปลาหมก บ่ต้องคั่วยาก
ต้องคั่วกิโลทั้งขี้ทั้งเติร์ดมัน
โอ้ยฮ้อนคักเด้อพี่น้องมื้อนี้ ฮ้อนจนแหมหมดละ ว่าปลามันลงอันเลิก มันฮ้อนน้ำมันฮ้อน ปลามันลงเลิกมัน
จะเหงานอน
<laughs> นั่งกินเงานอนมาสั่นครับ <laughs> จังซี่เราประเทือนตัวตั้งใจมา เด้พี่น้องได้อยุ่นตัวปลาก็ได้เห็นบ่ ตัวบ่ใหญ่
มันมีสุกพอดีเดียวที่ ยำได้ปลา ไม่ได้มา
บัดยามได้ปลาผัดบ่ฮู้
ยามเฮ็ดเอาหลายๆมันไปจะถ่ายเขาเก็บเฮ็ด
มันไม่ได้เฮ็ดท้ายบ้านเฮา โอ้มันเอาได้ไปกระเทือบ่หาอยู่หากินยามตึกปลากระตึกทางสะดุ้งว่านทั้งแห
ทางนี้ก็สิเป็นแม่แดง
คักแท้
ทางพุ่นก็เป็น แม่จบครับทางพุ่น สะดุ้งน้อย สะดุ้งเพิ่นผมว่า6 ศอกนึงบ่นั่นน่ะ โอ้ของแม่แดงก็ได้ครับนี่ บาทละ5 ตัว 6 ตัว
ปลาน้อยพี่น้องเอ้ยปลามีมันปลาน้ำแดงจ้อม
<laughs> บาทละ5 6 ตัวให้มันตัวน้อย
ปลาน้อยตึกเบิดมือก็ไม่ได้พอ3 โล
<laughs>
มันทำมาก เยอะมาก
มาแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย นี่
ได้
<laughs> ปลาตัวน้อย
น้อย น้อยมาก
จอบไปเรื่อยๆ
ไปเรื่อย
นี่แต่ตะลืมเบิ่งได้โทรทัศน์ไปแต่เบิ่งแต่อันโทรศัพท์
มาแล้วมาแล้วพี่น้องเอ้ยนั่น
อีตานะเราร้องเพลง
ปลาตัวน้อย
ห้อยตบมือเสือน้ำมันพุ่นน่ะ ฟังก็ได้ฟังเพลง มีความสุขนะ คลายเครียด
ตัวเดียวนะ โอ้ยปลาอึดนะครับ
นั่นแหละมะแรงพุ่นละมันคือว่า อยู่ไม่ได้ยังว่าคันไม่ได้ห่มนะ มันสิเป็นลม
โอ้นี่บาทนี่สองตัวครับนี่ สองตัวแล้วครับพี่น้องมันตัวน้อย ปลาสอย
หน้าห้องปลาซอยบ่
ปลาสอย
ห้องปลาขิ้งกลมเนาะ อ๋อนี่คือเดี๋ยวเวลาของปลาซอยปลาซอย
ลุ้นกันต่อครับพี่น้อง เอาละบาทละตัวสองตัว
เดี๋ยว ทางอ้อมแล้วมันก็สีโล่ง
โอ้ยคือบ่ได้ทำว่างไว้ตั้งดวนก็ได้
คุยไว้เนาะ ยิงน้ำ คักเลย
มาอยู่มาอยู่นั่นพี่น้องเอ้ยนั่นหาโต
ห้าตัวนะ
หาโตงวดนี้
เสียเหลา
เดี๋ยวจ้าจะแม่เขาก็มาหา
มันมีถือป่ะ ไม่มีถือดอกเขาก็ยังไม่ถือ
มื้อแรงกันดูยังละมาจำกุ้งสายน้องบัวมันแห้งบ่ฮะ
มีแห้ง แล้วก็เม็ดสะพานแล้ว
ได้บ่นั่นสามตัวบ่
สามตัว
โอ้เก็บไปเรื่อยครับพี่น้องเอ้ย สมปลาหน่อยละ
ปลาอึดปลายะ
โอ้ยนี่ท่านนี่ก็กินนี่เบิด
นี่ก็เป็น
ตัวนี้เยอะใต้ตีน
เตี้ยครับ
งามนะ
เตี้ย
เมื่อวานนี้เขามาซื้อมามีแต่กุ้งรุ่นนี้แหละ
ขึ้นแล้ว
เมื่อแล้ว
เมื่อแล้ววะนี่นะ ฮะ
นู่นน่ะกุ้งน่ะ
ตัวงามเลย
โอ้กุ้งตัวงามตัวใส
อ่ะสะดุ้งแห้งนะมาตึงนะ
โอ้ยนี่ก็คาอยู่ เลย
ตัวงามแท้
มื้อแลง ลังมันบ้านมันมาคือบ้านละสี่ละห้า
ได้เจียวหนึงผู้ได้ละกุ้งก็ได้
ละสี่ละห้าก็ถืออยู่
จะสิมาค่ำๆมันบ่บาดนี้
มืดพุ่นละเย็น4
แรง
โมงกว่าพุ่นละว่าจะละมา
ๆบ่ยกอยู่ทางใด อยู่ข้าง
เนี่ยเราอยู่ข้างสะพาน
ทางพุ่นบ่
เอออ๋อมามานะ
นี่ครับสะพาน
เอาแนวอ่ะ
จังน้อยนี่เขาเฮ็ดสะพานใหม่นี่
เอาแนวล้อมานำเนาะแม่แพร
สิไปตึกทางใดบาดนี้
เอา แนวมานำ
ได้แล้วได้แล้ว นี่ เอา บาดนี้
7-8 ตัว
จอมไปเรื่อยๆครับ เอาครับพี่น้องมาลุ้นต่อยังไม่ได้ นั่งเก้าอี้ยกสะดุ้งสบาย
คักคือเบื่อนี่
เส้น3บ่แม่นี่
เออเส้น3แล้ว คักคือเบื่อนี่คือจะปลาพันนี้มาเถอะ
7 ศอกบ่คือ8
7 ศอก
7 ศอกทรงใหญ่เนาะ
ปลามันลงน้ำเลย
ปลามันอยู่ในหันน่ะน้ำ เบิ่งกัน เท่าใดนั่น
เม็ด
ตัวหนึ่ง
สองตัว
<laughs> สองตัวตัวหนึ่งรอดไปจ้อย
รอดซ้ำตัวนึงก็ได้ ความคัก มันมียบยับยบยับแล้วสะดุ้งมันอยู่ได้หลุม
โอ้ยนั่นพี่น้องเอ้ยนั่นตัวเดียวครับ
มันยบยับยบยับเออ
สะดุ้งติงเงียบๆกันดีครับ
ยบยบกันแน่นแล้ว ยับยับ ยับยับนะค่ำมันแน่นอน
ติงบ่งอนนี่ติงบ่
เนี่ย
โอ้ยมิด
เอาลมอันนี้ผัด
มันค่อยลงข้างหน้าเก้าอี้
มัน
อ๋อ โอ้ยปลาตัวเดียว ตัวน้อยๆนึง <laughs> โอ้บาทนี่ได้หลายครับนี่ เฮ้
เอาเบิ้งชมท่านผู้ชม
พี่น้องเอ้ย นั่น
ปลาน้อย
โอ้
มันยกยับสะดุ้งละค่ะโคตร
มันได้จอบเอาเนาะ ถ้าขนาดปลานี่
เตอน่ะชิดเอาอีเอาลงกองยอไว้หัน
ตัวหนึ่ง
ตัวเดียว ไก่เนาะ
ไก่ ซื้อมาถูกเลยนี่ นอนนี่
นั่น สองตัว
กุ้งตัวหนึ่ง สองตัวนะกุ้งก็ได้เนาะ
เงียบบาดพี่น้องครับ เที่ยงกว่า เงียบแล้วครับ มาแล้วทางพุ่นนะ
ต้องลุ้นมันก็น่าฟังนะก็ได้
เบิ่งครับเบิ่งแม่แดงยกบานนี่ทางพุ่นเพิ่นได้แล้วเป็นพก มาบ่
ก็ได้สี่
อ่าน สามตัวครับพี่น้องนี่สามตัวน้อย
เย็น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 
นั่งโล่งแล้วมือบาดนี่
<laughs> อ่านมาอยู่ได้อล่ะพี่น้อง
โอ้
สามตัว
เป็นบอน
สวดสวดจะบาดจะได้อ่าน สี่ <laughs> โอ้ยตัวน้อยๆครับพี่น้อง ปลาก็ได้
บอน เฮาบอก ตาย
มันคือเวียนโดนเลยว่าปลาก็ได้ ยับยับปะ สี่ตัวครับ
ห้าตัว
สี่ห้าตัว
โอ้โหใช่
ไปบ้านตัวเดียวปะ คือจังป่ามันงดเที่ยงนี่แหละ
ปลางดเหนือ
แนวนี้
ปลางดเที่ยง
สรุปปลาแม่แดงครับมื้อนี้ นี่ครับ น้อง ปลาสดๆปลาน้อยปลาซิวปลาสอยปลาขาว ครับ มาจากโมงกับแม่มื้อนี้ เช้าบ่
3 โมงนี่แหละ2 โมงกว่า3 โมงนี่แหละ
ครับแม่แดง ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเด้อ เป็นกำลังใจให้นะครับ วันนี้ก็สิเมื่อก่อนครับแม่แดงมันก็สิตึกอยู่นี่แหละ <laughs> นี่สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ
เดี๋ยวกินนี้จะค่ำก็ละ
<laughs> มื้ออื่นจังมาพอกันใหม่ <laughs> สวัสดีครับ